แล้วทำไมเราถึงชอบเจ้าพันล้านถึงมาเป็นพ่อพันธุ์ของณรงค์ฟาร์มอะ
ชอบสายชลบุรีฮะสูงยาว
อ๋อ
ครับแล้วเล็บสวยฮะ
อ๋อสายชนนี่คือความสูงความยาวของเขา
เล็บสวย ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อมาที่ไหนคะพี่เต๋อ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีนะคะที่ฟาร์มณรงค์ฟาร์มควายงามนะคะซึ่งอยู่ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะคะ
บ่อทองครับผม ครับผม
ซึ่งอยู่ข้างๆของคุณแม่ก็คือคุณณรงค์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มแล้วก็นี่เป็นเจ้าของพันล้านซึ่งเป็นทายาทของอ่าร้านชลบุรีนะคะก่อนที่จะมาเริ่มเลี้ยงควายอย่างเงี้ยค่ะคุณณรงค์คุณณรงค์ทำประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคะถึงผันตัวมา
ครับ อ่าร้านชลบุรีครับผม ขอทำธุรกิจส่วนตัวก่อนฮะ
อ๋อ
ก็ทำพวกโรงไม้พาเลทแปรรูปไม้ครับผม
ค่ะ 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 โอ้แปรรูปไม้พาเลทพวกอ่า
ครับ ส่งออกอย่างเดียวฮะ
ส่งออกโอ
ใช่ฮะทำส่งออก
้ น่า ธุรกิจถือว่ามีความมั่นคงแล้วแล้วทำไมถึงตรงนี้มา
ก็
ริเริ่ม
ใจใจชอบด้วยฮะ
อ๋อริเริ่มที่จะมาเลี้ยงควายคือใจใจของเรามีความสนใจ
ครับ ครับผม ครับ
คุณณรงค์มีประสบการณ์ในการเลี้ยงควายมาก่อนไหมคะช่วงก่อนที่จะมาริเริ่มเลี้ยงควายแบบถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อมีมีมีตอนเด็กก็คือเลี้ยงควายเคยเลี้ยงควายมาก่อน
ค่ะ นานไหมคะตอนเด็กๆเลี้ยงควายมานี่
ก็เมื่อก่อนพ่อแม่มีควายเป็นร้อยฮะ
โอ้
ใช่ฮะ
แล้วณปัจจุบันนี้ของฟาร์มของคุณณรงค์นี่มีทั้งหมดกี่ตัวคะเนี่ย
อ่าอยู่ด้านนอกด้วยก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าตัว
โอ
ครับผ้ม
ถือว่า ค่อนข้างที่จะใหญ่เริ่มใหญ่แล้วนะคะมากกว่าห้าสิบนี่ถือเป็นค่อนข้างที่จะใหญ่จากที่คุณแม่เคยไปมานะคะแล้วทำไมถึง
ครับครับ <laughs> ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ
โอ้ถือว่าเยอะนะคะจากที่คุณแม่เคยไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะและที่อยู่ด้านหลังของคุณแม่นี่ก็คือเป็นพันล้าน
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วทำไมเราถึงชอบเจ้าพันล้านถึงมาเป็นพ่อพันธุ์ของณรงค์ฟาร์มอะ
ชอบสายชลบุรีฮะสูงยาว
อ๋อ
ครับแล้วเล็บสวยฮะ
อ๋อสายชนนี่คือความสูงความยาวของเขา
เล็บสวย ใช่ครับนะเล็บสวย
อันนี้ถือว่า นำเข้ามายังไงอะไรยังไงคะคือได้จากที่ไหนอะไร
ก็ได้ได้มาจากอ่าเสี่ยธงฮะเจ้าของพ่อเขาชื่อร้านชลบุรี
ค่ะ อ๋อ
ครับ เขาแบ่งเข้ามา
นี่คือ แบ่งมาตอนนั้นนี่คือค่อนข้างที่ราคาค่าตัวแพงไหมคะตอนนั้น
ก็ครึ่งล้านครับ
โอ้
ครับผม
แล้วทำไมถึงชอบอ่าพันล้านนะคะจุดเด่นของเขาคือมีลักษณะอย่างไรคะ
เชื่องเชื่องเลี้ยงง่ายไม่รังแกควายอยู่กับควายได้ทุกตัวลูกควายก็อยู่ได้
อ๋อ ค่ะ อายุเขาประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
ตอนนี้ห้าปีกว่านะฮะ
ห้าปีโหก็ถือว่ายังวัยกำลังหนุ่มเลย
ครับ ใช่ใช่ครับห้าปีกว่า
เพราะว่า และอนาคตอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการอ่ารีดน้ำเชื้อเจ้าพันล้านไหมคะ
ก็อนาคตนี่ยังไม่แน่นอนนะแต่ผมมองว่าเขารีดกันมาเยอะแล้วแต่ผมมองว่า
ค่ะ อ๋อ
เราขายลูกเขาดีกว่าไม่มีไม่ไม่ซ้ำกับคนอื่นเขา
อืม ก็คือเพราะลูกของเขาคือแบบผสมจริงเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
ออกจากฟาร์มของเราเองโห
ใช่
อย่างว่านะ
ดีกว่าเพราะว่าที่อื่นเขาก็รีดน้ำเชื้อกันหมดแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องไปซ้ำกับคนอื่น
อ๋อก็คือเอาแบบผสมจริงเลยดีกว่า
ครับผม
มาตรฐานเลยคือ
ครับแต่เราก็จะมีใบของเราจะมีใบเราทำใบออกมา
อ๋อใบการันตีเหมือนใบรับประกันอะไรอย่างนี้ว่ามาจากอ่าพันล้านแท้ๆแน่ๆ
ครับ ว่า ครับผม ครับผม ใช่ครับ
โหเพราะว่าอย่างข้อกณรงค์ฟาร์มอย่างเงี้ยก็มีแม่พันธุ์หลายตัวเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าแล้วฮะ
ยี่สิบกว่าโหคิด
ครับ ยี่สิบกว่า
คิดไปนะคะทุกปีทุกปีทุกปีก็ปีละยี่สิบตัวยี่สิบตัวก็ค่อย
ก็เป้าหมายเป้าหมายแม่พันห้าสิบแม่ครับ
ไปเรื่อยๆโอ้
ครับผมห้าสิบแม่
เจ็ดสิบกว่าตัวนี้อยู่ที่ณรงค์ฟาร์มนี่คือค่าคัดมาเป็นแม่
ส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งก็เป็นแม่พันธุ์ได้ก็ประมาณยี่สิบถึงสามสิบตัวแล้ว
ครับ ครับ ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในอ่างอยู่ข้างนอกอยู่สองที่
อืม โห
ครับผม
อันนี้คือหลายสาขาอย่างน้อยสามสาขาแล้วคะเนี่ยคือแต่ละที่นี่ก็จะอยู่ประมาณคอกละยี่สิบกว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม ที่นี่มันสี่สิบกว่าตัว
สี่สิบกว่าตัว
ข้างนอกอยู่ประมาณสามสิบ
อู
ครับผม
้แล้วสามที่ก็โอ้โหก็เกือบร้อยแล้วสิคะเนี่ย
ครับประมาณประมาณนั้นฮะ
โอ้ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยแล้วเรามาดูเจ้าพันล้านกันดีกว่านะคะอันนี้มาเลยเขานิ่งจริงๆอย่างที่คุณณรงค์บอกอันนี้คือเจ้าพันล้านซึ่งพี่เต๋อเป็นไงรูปร่างเขา
ครับผม
ใหญ่ครับ
ใหญ่และหล่อไหม
หล่อ
หน้าตาของเขาหล่อนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงลำตัว
ครับ หล่อมาก
อย่างที่คุณณรงค์บอกนะคะคือชอบอ่าแข้งขาของเขาอัตลักษณ์ของเขาเล็บของเขา
ครับเล็บ ครับ อกอกใหญ่อกสามเหลี่ยม
หน้าอก วูพี่เต๋อลองดูสิลูกใหญ่ไหมหน้าอก
อกสามเหลี่ยม
พี่เต๋อสังเกตก่อนนะหน้าอกใหญ่
ครับ
ลำตัวใหญ่หูช่วงตรงนี้
ลำตัวยาว
ใหญ่และยาว
ครับ
นี่ช่วงตรงนี้
ครับ
นี่
แล้วอัตลักษณ์เข้าครบครับตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงเท้าขาว
แก้มจ้ำ อืมเท่ากับว่าเป็นแบบดั้งเดิมเป็นสายชลบุรีดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ครับผม
โอ้โหน้อยมากนะคะที่คุณแม่จะเจอสายชลบุรี
ใช่น้อยน้อยน้อยตัวฮะ
เนาะเพราะว่าส่วนมากคือคุณแม่ก็จะเจอสายหลักๆก็คือพวกสายเงินสายบิ๊กสายอะไรเงี้ยแล้วอันนี้คือถือว่าคุณแม่มาเจอสายชลบุรีเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะตอนนี้
ครับ ครับ
นี่นะคะ แท้ๆดั้งเดิมสายชนนี่ก็คือเขาส่วนมากจะเน้นลูกนี่เขาจะส่งลูกออกมาสไตล์แบบนี้เกือบทุกตัวเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าจากที่คุณแม่เคยเจอมาเราสังเกตง่ายๆนะคะคือสายชลบุรีคือนี่แข้งขาของเขาลำตัวของเขาความยาวของเขาเขาจะนิ่งมากเกือบทุกตัวเลยนะคะที่เจอ
ใช่ ครับ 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 ใช่ไหม
ใช่ใช่มีความนิ่งแต่ช่วงนี้หน้าอกอย่างที่
ครับ
คุณณรงค์บอกนะคะคือหน้าอกจะสามเหลี่ยมกว้างๆการยืนของเขานี่เหมือนผ่านสนามมาเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ครับผม
และมีการประกวดมีอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
เจ้าของเดิมบอกว่าเคยเดินสนามมารุ่นเดียวกับเจ้าสัวครับ
ค่ะโอ้
ครับผม เจ้าสัวแต่ประกวดที่งานชลบุรีครับ
ค่ะ
ครับ
มีหน้าการยืนของเขาแบบเหมือนผ่านการฝึกมาเหมือนกัน
ครับ
เรามาดูหน้าตาของพันล้านกันบ้างนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะหล่อเหลาขนาดไหน
ครับ
เรามาชมหน้าตาของเขาเลย นิ่งมากเลยนะคะ คุณแม่ยืนใกล้เขายังไงเขาก็ไม่มีความฟุดฟัดฟุดฟัดเลยเขาจะนิ่ง
ครับไม่มีฮะ
นิ่งมาก
เขาเข้าเข้าได้กับทุกคน
โอ้แม้แต่เด็กอะไรเงี้ยขี่ได้ไหมคะเนี่ย
ครับ ใช่ได้ครับ
อู้ขี่ได้ด้วย แต่พี่เต๋อไม่กล้าแน่เลย พี่เต๋อกลัวความสูงแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ดูหน้าของเขานะคะ คืออย่างที่คุณณรงค์บอกคือตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ครบ
ครับ
จมูกเป็นสันเลย
ตาคมใช่จมูกเป็นสันเขาเขาคัดช้อน
สวยหล่อหล่อ ใช่เขาก็สวย
ครับ
สวยกระดานเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยหน้าตาโหนกตัวเขาหล่อเหมือนกันนะคะเนี่ยหล่อหล่อมากเลยพี่เต๋อกอดเขา
ใช่ครับ ฮะ
หืม
ได้ไหมเนี่ย เต๋อดูแข้งขาดู
ก็ได้ก็ดิ
ที่สำคัญเล็บเท้า
ดูเล็บครับ
เล็บเท้าของเขาไม่มีการตกแต่งเลยนะคะ
ครับ ใช่ไม่มีเดิมๆ
เดิมๆมาจากมายังไงก็มาอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะคุณณรงค์โอ้โห
ครับ ใช่ครับ ไม่เคยแต่งครับ
เรามีพันล้านอยู่ประจำฟาร์มอย่างเงี้ย
ครับ
เราได้ลูกของเขาประมาณกี่ตัวแล้วคะจาก
ตอนนี้หกเจ็ดตัวแล้วครับ
หกเจ็ดตัวแล้ว
หกเจ็ดตัวมีอยู่ด้านนอกก็มีฮะ
โอ้
ครับแล้วก็ผสมให้ชาวบ้านไปหลายตัวแล้วครับ
โอ้คุณณรงค์ผสมชาวบ้านด้วยอย่างนี้เราคิดค่าบริการยังไงอะคะ
ใช่ใช่ ครั้งละสองพัน
ครั้งละสองพัน
ครับ
ผสมอ่ากี่ครั้ง
ได้สามครั้งอะฮะ
ได้สามครั้ง
ครับ
คือสองพันนี่คือครั้งแรกไม่ติดครั้งสองไม่ติดก็ครั้งที่สามก็คิดราคาสองพัน
ใช่
อ๋อ ก็คือไม่
แต่ส่วนมากก็ติดหมดนะฮะติดเสร็จปุ๊บก็ผมก็จะมีใบใบใบ ผสมให้เขา
โอ้อย่างนี้ก็คือก่อนที่จะมาผสมพันธุ์ให้อ่าพันล้านขึ้นผสมอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ต้องมีการตรวจไหมต้องมีการใบรับรองจากคุณหมอไหมคะคุณณรงค์
อ่าคือคือผมต้องดูว่าอย่างน้อยเขามีลูกมาแล้วลูกติดมาครับไม่งั้นก็ไม่ไม่ให้ผสม
ค่ะ ในการที่จะมาให้พันล้านขึ้นผสมเนี่ยคือจะต้องดูการมีลูกติดหรือว่าถ้าเป็นควายโสดอย่างเงี้ยก็ต้องมีใบรับประกันจากคุณหมออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ ครับครับ
โอ้พันล้าน ไม่ธรรมดา เขาก็ให้ลูกติดสวยงามคุณแม่เห็นลูกของเขา
ลูกลูกเขาสวยทุกตัวฮะตอนเนี้ย
สวยไปไหนแล้วลูกของเขาไปไหนแล้ว
อยู่อยู่ข้างในฮะ
อ๋อในในในคอกตรงนี้ก็มีลูกของพันล้าน
ครับ ใช่มีเพิ่ง
กี่ตัวคะตรงนี้
ตอนนี้มีอยู่สี่ตัว
สี่ตัว
ฮะ
คุณแม่เห็นนะลูกของเขาสวยมาส่งลูกดีมากเลยค่ะได้ได้แข้งขาได้ความสูงมาแล้วอะ
ใช่ฮะ
แสดงออกชัดเจนมากอย่างพันล้านตัวนี้พี่เต๋ออยากขึ้นไหม
ไม่เป็นไรครับ
เขานิ่งมากเลยอะค่ะอันนี้สูงประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
เชื่องนิ่ง มาร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบโอ้พี่เต๋อเขานิ่งจริงๆนะกอดได้ด้วยนะคะรอด
ครับ
แม่ขี่ให้ดูหน่อย
เออคุณแม่ขึ้นไม่ไหว
เต๋อขึ้นไหมเต๋อขึ้นไหม
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวขึ้นติดหลังคาแน่เลย
ฮะ เออ
<laughs> หูนิ่งมากกอดได้ตรงสันคอหูกล้ามเนื้อเป็นปั้นๆเลยแล้วอย่างนี้เรามีการดูแลยังไงคะคุณณรงค์ให้เขาอ่าผสมพันธุ์แบบรอบเดียวติดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ส่วนมากก็จะมียาบำรุงฮะ ครับผมกินยาบำรุง
อืม แล้วระบบการเลี้ยงนี่คือเลี้ยงแบบอ่ายังไงคะแบบเป็นโรงเรือนยืนโรง
คอกใช่คอกปิดแล้วก็
อ๋อ
ตอนบ่ายๆก็นอนน้ำ
อ๋อก็คือเลี้ยงแบบอ่ายืนโรง
นอนน้ำ ครับ
คือ อยู่ในคอกเป็นหลักอะไรเงี้ยก็คือปล่อยให้รีแลกซ์บ้างลงน้ำเป็น
ใช่ใช่ ใช่เป็นเวลาเป็นเวลา
เวลาอะไรเงี้ย โอ้และการยืนลงอย่างนี้คือเขาควายเขาไม่มีการหงุดหงิดเลยนะคะจะดูแต่
ไม่มีเพราะว่าจะมีสเปรย์น้ำให้
อ๋อ
ครับ จะไม่ร้อน
อ๋อก็คือมีการจัดสรรที่ดี
ครับ
จัดระเบียบวางแผนวางอะไรเงี้ยดูหลังคาจะมีสเปรย์น้ำหมดทุกคอกทุกอะไรเลยถ้าอ่าคนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่แนวอ่าละแวกชลบุรีอะไรเงี้ยอาจจะเป็นโซนทางภาคกลางสนใจสายอ่าชลบุรีอย่างเงี้ยก็ถ้ามาผสมอะไรก็รับฝากเลี้ยงฝากดูแลไหมคะ
ครับครับ ใช่ใช่ครับ ฮะ ไอ้ฝากเลี้ยงไม่รับ <laughs> ของเราเองก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อก็คือ ก็คือมาผสม
ก็ มาเช้าเย็นกลับ
โอ
ครับมาเช้าเย็นกลับ
้ คือรับเฉพาะช่วงอ่ามาวันต่อวัน
ใช่ใช่ใช่
วันหนึ่งรับประมาณกี่ตัวคะ
วันละตัวครับ
วันละตัวด้วย
วันละตัวรับได้อ้ยู่
โอ อย่างนี้การที่จะมาผสมพันล้านนี่ก็คือจะต้องโทรมาแจ้งล่วงหน้าก่อน
ใช่ต้องแจ้งล่วงหน้า
โอ้เพราะว่าถ้าใครจะสนใจเจ้าพันล้านนะคะต้องโทรมาแจ้งคุณณรงค์ล่วงหน้าก่อนเพราะว่ารับวันละหนึ่งตัว
ครับ ครับ
อืมอย่างนี้เท่ากับว่าอสุจิเขาก็แข็งแรงมากเลยค่ะถ้ารับวันละตัวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เขายืนสง่า
ใช่ยืนสวยยืนสวยมากเลยอะประทับใจแรกเห็นเลยเหรอคะคุณณรงค์ตัวนี้
ยืนสวยครับ ใช่ไปดูมาสี่รอบอ่ะกว่าจะตัดสินใจซื้อ
พันล้านอะ พันล้านเนี่ยเหรอคะ
ใช่ฮะ
โหคุณณรงค์ไปเที่ยว
เที่ยวดู
ไล่เที่ยวคือกับคุณธงมา
อ่า ใช่
สี่รอบโห
สี่รอบตัดสินใจซื้อ
แล้วทำไมเจ้าของเก่าก็ถึงใจอ่อนล่ะคะเนี่ย
เขามีควายเยอะฮะ เสี่ยธงมีควายเยอะควายเสี่ยธงมีรู้สึกว่าแปดเก้าร้อยตัวมั้งฮะ
อ๋อ โอ
ใช่
้
ครับ
ถ้าแปดเก้าร้อยตัวนี้คือเท่ากับว่าใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะคะเนี่ย
ความใหญ่ใช่ เสี่ยธงควายควายเยอะมากครับ
อ๋อ ไปเยอะมากโอ้แล้วเขาถึงแบบแบ่งปันมาถือว่าเหมือนเป็นช่วยกันพัฒนาสายชลบุรีด้วยเนาะอันนี้คือเป็นสายชนล้วนๆเลยนะคะไข่เป็นไงบ้างคะคุณ
ครับ ใช่ใช่ ครับครับ ครับ ไข่สวยฮะ
ไข่สวยพี่เต๋อทดสอบ
ใช่ตรงใหญ่
พิสูจน์ พี่เต๋อจะพิสูจน์ไข่นะคะพี่เต๋อจะพิสูจน์ไข่ ดูไข่เขาเขาบอกว่าพ่อพันธุ์ที่ดีจะต้องไข่ตรง
ครับ ครับ
ไข่ใหญ่เท่ากับว่าเหมือนตัวอสุจิเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่เต๋อเป็นไงนิ่งมากพี่เต๋อจับได้
ครับ ครับ จับได้เลย
จับได้แต่พี่เต๋อไม่กล้าขี่นะคะ โอ้เขายืนสง่า
แต่แต่ตอนนี้เขาจะแบบเหมือนก็เขาโดนความเย็นนะไข่เขาจะหดๆหน่อย
อ๋อโดนสเปรย์น้ำนะคะคุณณรงค์คะสายชนนี่คือเขามีจุดเด่นยังไงบ้างคะสายชลบุรีเลยอะค่ะ
ใช่ ถุงยาวครับ
ค่ะ
ถุงยาวเป็นหลักเลยชลบุรี
สูงยาวโห
ครับถุงยาว
แต่เดี๋ยวนี้เขาได้ความยาวจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ตอนนี้ได้ความยาวแล้วก็ความหนาด้วยฮะความลึกความลึกหนาเขาก็กำลังจะ
อื ม
เพิ่มขึ้นมาหลังจากเขา อายุเต็มอะฮะ
อืม
ท้ายเขาก็สวยฮะหางยาว
สายชลบุรีนี่จากที่คุณแม่เคยเจอมาประมาณสองสามตัวซึ่งเป็นพ่อพันธุ์นี่ก็จะสไตล์เดียวกันอย่างนี้เลยคือจะได้
ครับ คล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่จะคล้ายๆกันจะมีความยาว
อ่า ครับ
เพราะว่าที่คุณแม่เจอมารู้สึกว่าอันนี้ตัวที่สามที่แบบสายชลบุรีอะค่ะคือสายพ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ลักษณะเด่นของสายชนนี่คือจะได้ความยาว
ครับ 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 ใช่ยาว
เนื้อแข้งขาของเขา
ใช่ใช่
และที่แบบจุดเด่นมากๆคือความนิ่ง
ใช่
เชื่องความเชื่องของเขาอะไรเงี้ยคือเขา เป็นควายที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะดี
ใช่ใช่ครับ
คือเขาไม่ดุไม่อะไรไม่ขี้หงุดหงิดไม่อะไรคือเขาสามารถเนี่ยค่ะคุณแม่
เข้ากับทุกคนอ่ะใครก็ได้ต่างต่างหน้ามาเล่นเขาได้หมด
อืม อย่างที่คุณณรงค์บอกจริงเพราะว่าพี่เต๋อเคยไปสัมผัสมาหมดแล้ว
ชอบชอบเขาตรงที่ว่านี่แหละเขาเขานิสัยดี
ค่ะ
ครับ
อืมนิสัยดีจริงๆมันดูบั้นท้ายของเขานะคะใหญ่มาก
นิสัยดีใช่ ครับ
บั้นท้ายโอ้พี่เต๋อเป็นไงโอ้ยเขาโชว์ไข่แล้วพี่เต๋อ
โชว์ไข่โชว์ไข่
โชว์ไข่หนีบไข่แล้วเขาหนีบไข่แล้วโอ้โหนี่ไข่ของเขาดูบั้นท้ายของเขานี่เหมือนช้างเลย ความหนาของเขา แล้วอย่างนี้เราก็จะพัฒนาสายชนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวได้ลูกเขาเสร็จแล้วผมก็จะไปไขว้ไขว้ผสมกับอ่าลูกแสนมนากับก้าวเจริญ
อื
เอาลูกของเขาไปไขว้
ม โอ้ตอนนี้ก็คือในอ่าณรงค์ฟาร์มอย่างนี้ก็คือตอนนี้จะเริ่มปลูกบ้านพ่อพันธุ์
เตรียมเตรียมเตรียมพ่อพันธุ์รองรับ
โอ้โห
ใช่ครับ
มีทั้งอ่าแสนบ้านนาทายาทของแสนบ้านนาแล้วก็ทายาทของก้าวเจริญด้วย
ใช่ ใช่ ครับผม
แล้วก็มีอ่าอ่าทายาทของเจ้าพันล้านด้วย
ใช่ครับ
โหเท่านี้เท่ากับว่าหลายสายทั้งสายชลบุรีสายโซนทางภาคกลางด้วยเลยนะคะเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาสายชนนี่ก็ได้ความ
ครับ เราก็จะเอามาพัฒนาต่อยอดไงว่าควายแต่ละตัวมันมันขาดอะไรเราจะต้องเติมอะไร
แล้วแบ่งเวลายังไงคะเพราะว่าคุณณรงค์จะต้องดูแลธุรกิจของตัวเองด้วยแล้วก็ต้องมา
ก็เอาเวลาว่างมามาดูใช่
มาจินตนาการความคิดในการที่จะผสมอ่าควายว่า
ใช่ ใช่
จะต้องสายพันธุ์ไหนขาดอะไรต้องมาจินตนาการตรงนี้อีกอ่ะ
ก็ ก็มีเวลาจะเข้ามาดูควายมามาสังเกตดูว่ามันเขาขาดอะไร
ค่ะ จากที่คุณแม่ติดต่อคุณณรงค์คือคุณณรงค์ก็จะไม่แทบจะไม่ค่อยมีเวลาเลยส่วนมากก็
ใช่ใช่
จะทำงานอ่าหลักประจำ
ใช่ ครับ
แล้วแสดงว่ามาดูควายในช่วงเลิกงานหรือว่าช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยสิคะเนี่ย
ก็ ชอบควายไงมาอยู่กับควายแล้วมัน มีอารมณ์ที่แบบ
สุนทรี
ใช่
สมองปลอดโปร่ง
ใช่
ทำให้คิดต่อยอด
ถูกต้อง
โอ้โห
คือทำให้เราไม่เครียด
จากจุดเริ่มเริ่มนี่คือแบบไม่ค่อยตอนแรกยังไม่คิดที่จะเริ่มเลี้ยงควายอย่างจริงจัง
ไม่คิดละ
แล้วอะไรเป็นตัวพลิกผันมาให้แบบ
คือตอนแรกผมเอาควายควายผมมาไปให้เขาเลี้ยงอยู่ด้านนอก
เลี้ยงแบบจริงจังเลยอะค่ะ ค่ะ
นะฮะตอนนี้มันเป็นตัวผู้เปี่ยวแล้วมันไปไล่ขวิดควายชาวบ้านเขาเขาก็เลยมาคืนผมมาเลี้ยงเองอยู่ตัวเดียว
อื ม อืมตัวไหนคะตัวแรกเลย
ผมผมเอาไปอยู่ชัยนาทไปคุมฝูงอยู่ที่ชัยนาทพอดีพี่พี่สาวเขาก็เลี้ยงด้วยเอาไปคุมฝูงอยู่ที่นู่น
อ๋อ อืม
อ่าตอนนี้ผมก็เอามาจากหนึ่งตัวก็เพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
อ๋อ
ครับ
เริ่มแรกคือไปฝากเขาเลี้ยงก่อนแล้วคือเข้ากับ
ครับ
ฝูงของชาวบ้านไม่ได้เขาส่งกลับคืนมา
ใช่ใช่ เขา ใช่ใช่
ก็เลยเราก็เลยมาคิดเราก็เลย
สงสารเขาก็เลยไม่กล้าอยากขายเขาไปก็เลยเลี้ยงเก็บไว้
จาก จุดเริ่มต้นตัวแรกค่อยๆตอนขยับขยับขยับมาตอนนี้จะพอหนึ่งร้อยตัวแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ต้อง
โอ้โห
ต้องใจชอบด้วยครับเลี้ยงควาย
ใช่ถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องอีกหนึ่งท่านนะคือใจต้องมาก่อนคือมีความสงสาร
ครับ ใช่ คือคืออยู่กับควายมันก็อยู่กับขี้กับเยี่ยวควายอะเนาะต้องเข้าใจมัน
อ่าค่ะ
ตัวเหม็นอ่ะพูดง่าย
ต้องคนต้องมีใจรัก
แต่แต่ถ้าตัวเหม็นแล้วเรามีความสุขเราก็ยอมเหม็นแค่นั้นแหละ
เออนั่นน่ะสิพี่ก็ยังมองเพราะว่าคุณณรงค์ก็ประกอบอาชีพแบบโอ้โหถือว่ามั่นคงอีกหนึ่งอย่างแล้วก็ยังมาเลี้ยงเลี้ยงควายอะไรอย่างนี้
ใช่ อ่า ใช่ ครับ ครับ ครับ
ต้องมีความชอบจริงๆนะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าไม่มีความชอบนี่ก็ไม่สามารถที่จะ
ทำไม่ได้ครับ
ไปรอดได้อะไรอย่างนี้
ใช่ถูกต้อง
ใช่เพราะการที่จะเลี้ยงควายนี่คือต้องใจรักก่อนอันนี้ถือว่าดี
ต้องใจรักครับ
อยากให้คุณณรงค์ฝากบอกน้องๆหรือว่าท่านที่จะริเริ่มกระโดดเข้ามาเริ่มเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยต้อง
ก็คือคือคืออยากให้อ่ามือใหม่นะให้มองถึงว่าเราชอบจริงหรือเปล่าควาย
มียังไงบ้างคะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าชอบตามกระแส
อืม
ท้ายสุดมันก็ไม่ยั่งยืนหรอกถ้าตามกระแส
ค่ะ
เนาะเพราะว่า มันไปตามคนอื่นอ่ะ
อืม
ขี้ช้างขี้ขี้ตามช้างเงี้ยมันมันไม่ใช่มันต้องดูว่าเราชอบเรา ชอบเขาจริงไหม
อืม
ถึงจะยั่งยืน
ค่ะโอ้อย่างนี้เราก็ต้อง
เนาะ ถ้าไม่งั้นไม่ยั่งยืนนะครับ
ต้องใจใจต้องมาก่อนอะไรอย่างนี้อืมไม่งั้นก็จะไม่ประสบผลสำเร็จดูอย่างคุณณรงค์เป็นหลักเลยค่ะคือใจต้องมาก่อนจาก
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ความสงสารจากที่เริ่มเลี้ยงตัวเดียวขยับขยายมาหลายตัว
คือคือผมมองอย่างนี้นะควายอ่ะ ผมว่าถ้าเราเลี้ยงเขาดีเนี่ยเขาจะให้คุณเรา
ค่ะ อืมจริงค่ะจริง
สัตว์ใหญ่อ่ะจะเป็นอย่างนั้น
จริงค่ะอันนี้เห็นด้วย
ให้คุณจะให้คุณเรา
ก็ให้คุณคุณณรงค์มากเลยอะเพราะว่า
<laughs>
หน้าที่ข้อที่ฟาร์มณรงค์ฟาร์มอย่างเงี้ยโอ้โหมีหลายสายพันธุ์มาก
ใช่ใช่
จากที่คุณแม่ดูนะคะคือมีทั้งอ่าสายใหญ่ห้างนามีลูกของใหญ่ห้างนา
ครับ ใช่มีฮะ
อ่าแสนบ้านนา
ขายมะนาก้าวเจริญ
ก้าวเจริญแล้วก็บิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัย แล้วก็เบิ้มพันล้าน
โอ้โห
ดาวซีพี แล้วก
สายพันธุ์ดังๆทั้งนั้นเลย
็ แล้วก็ช้างชลบุรี
โอ้โห
แล้วก็มีลูกตะวันฉาย
โอ้
ครับ
ที่คุณณรงค์กล่าวมาแต่ละตัวนี่คือมีประวัติที่เด่นแต่ละตัวเลยอะค่ะ
ครับแล้วก็ แล้วก็ปานสุรินทร์
โห
ครับ
มีเกือบทุกสายเหมือนกันนะ
ใช่ฮะ
โห
เราก็เอามาแต่ละสายมาพัฒนาดูว่าไอ้สายไหนที่มันดีที่สุด
โหนี่ก็คือเหมือนเป็นผู้ริเริ่มทดลองแต่ละสายเหมือนกันนะคะเนี่ยว่าเพราะว่ามีทั้งสายปานสุรินทร์
ใช่ใช่ทดลอง ถูกต้อง ใช่
อ่าก้าวเจริญบิ๊กอุทัย
ครับ ครับ
อ่าแสนบ้านนาแต่ละตัวไม่ธรรมดาลองแบบจินตนาการดูนะคะว่าสายดีๆมาอยู่ตรงที่ณรงค์ฟาร์มนี่ค่อนข้าง
ครับ ตอนตอนเริ่มซื้อปีที่แล้วซื้อควายหมดไปหลายล้านอยู่
โอ้ แรกๆนี่มีกี่ตัวคะแบบว่าแบบ
<laughs> ซื้อเข้า ก็แรกๆก็คือที่บอกอะซื้อมาตุมมีอยู่ตัวเดียวนะที่บอกอ่า
ตัวเดียว อ่า แล้วทำไมมันขยายอาณาจักรสักขนาดเนี้ยคะคุณณรงค์ความชอบ
ค่ะ ความชอบ
แล้วก็ขยายเพาะพันธุ์มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอย่างว่าทำแล้วมันไม่สิ้นสุดอ่ะเข้าใจปะทำแล้วมัน
อืมค่ะ
ต่อยอดไปเรื่อยฮะ
ทางฟาร์มของเรานี่ก็คือมีการเพาะลูก
ใช่
เพาะลูกคือแบบแบ่งปันให้พี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
อ่าคนที่อยากริเริ่มเลี้ยงควายด้วยใช่ไหมคะโอ้ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อที่ณรงค์ฟาร์มได้ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีได้นะคะแล้วก็อย่างเงี้ยถ้ามีคนเข้ามาขอคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมคะคุณณรงค์
ครับครับ ครับผม อยู่บ่อทอง ครับ โอ้ยมีมีมาบ่อยครับมือใหม่มาหาผมบ่อยผมก็แนะนำเขาไปครับผมสายปานสุรินทร์ครับผม
โอ้ เหรอคะ สายปานสุรินทร์
ครับ
โอ้ สายปานด้วยนะคะปานนี่คือเอกลักษณ์ของเขานี่เรื่องอะไรคะคุณณรงค์ที่แบบชอบในสายปานเลยอะค่ะ
ครับผม ก็ ผมชอบหน้าเขาครับ
หน้าเขา
ใช่
โอ้แต่เขาเขาสวยจริงเขาแบบ
ใช่หน้าเขาหน้าเขา หน้าเขาใหญ่
แล้วไปเจอแม่สร้อยได้ที่ไหนคะหรือว่าผ่านมายังไงถึงมาอยู่กับณรงค์ฟาร์มได้อะคะ
ตัวนี้ซื้อมาจากปราจีนครับผม
ปราจีนบุรีโอ้จากฟาร์มไหนคะหรือว่าเป็นควายชาวบ้าน
ครับผม เป็นควายชาวบ้านครับ
แล้วไปเจอเขาได้ยังไงอะคะถึงโอ้อยู่ชลบุรี
ก็พวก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 บอก
อะไรนะคะ
พวกพวกเขาแนะนำมาก็เลย
อ๋อ
ครับ